สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้พี่แดงได้กบมานะครับ สิทำเมนูผัดเผ็ดกบนะครับพี่น้อง นี่นะครับ เครื่องปรุงก็เตรียมไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ กบก็เฮ็ดเรียบร้อยแล้วครับ เพราะว่าเอามาเป็นโตเดี๋ยวมันสิผิดกฎเขาอีกนะครับ ได้บักแข้งมา ได้พริกแกงมา เครื่องปรุงพร้อม บาดนี้พี่แดงก็สิทำการรวนกบก่อนครับพี่น้อง ไปเบิ่งที่กระทะเลย นี่เลยครับพี่น้อง ใส่พริกแกงลงไปเลยครับพี่น้อง ใส่พริกแกงเข้าไปครับ เดี๋ยวขั้นตอนนี้พี่แดงสิผสมน้ำมันพืชลงไปจักหน่อยหนึ่งครับพี่น้อง เพื่อบ่ให้มันติดกระทะนะครับ เพิ่มความมันนะครับ ช่วงนี้คั่วพริกแกงครับ แกงคั่วไปเรื่อยๆก่อน สำคัญอย่าให้มันไหม้กระทะครับพี่น้อง ถ้าไหม้กระทะนี่รสชาติกินมันสิบ่ได้นะครับ พี่น้องสุดยอดเลย ใส่นี่เข้าไปครับ ใส่นี่เข้าไป ผัดสักก่อนนะครับพี่น้อง ผัดให้มันเข้ากันก่อน สิเคาะเฮ็ดหยังล่ะ รอให้กบสุกก่อนครับบัดนี้ สักครู่หนึ่ง หลังจากที่ผัดมาได้สักครู่นะครับ เราก็สิเติมเกลือเข้าไปครับพี่น้อง จักนี่ 1 ช้อนโต๊ะครับพี่น้อง ปึ๊บ ต่อด้วยนี่เลยครับ นี่เลย อย่าใส่หลายครับ มันสิแซ่บหลายครับพี่น้อง โอเคนะครับ ต่อด้วยนี่ครับพี่น้อง น้ำปลานิดหน่อยครับ โอเค ทำการผัดต่อครับ ผัดจนน่องก็สุกแล้วครับพี่น้อง เติมน้ำนิดนึงนะครับ โอ้ ไอเลย I love you ถึงพริกถึงขิงนะครับ โอเค พักสักครู่ จากนี้เติมรสชาติเข้าไปด้วยเม็ดครับ บักแข้งครับ บักเขือพวงครับพี่น้อง นี่นะครับ เติมรสชาติไปด้วยมะเขือพวงนะครับ เรียบร้อยแล้วครับ นะครับ โอ้โห เสร็จจากนี้นะครับ เติมด้วยนี่ครับ พริกครับ พริกนะครับ พริกไทยนะครับ
ไทยอ่อน
พริกไทยอ่อนนะครับ นี่นะครับ ใส่เข้าไป ขิงครับพี่น้อง ใส่เข้าไปนะครับ ที่เด็ดที่นี่ครับพี่น้อง ใบบักกูดนี่ ฉีกครับ ที่บอกว่านี่เป็นยังต้องฉีก การฉีกมันถึงเสริมความหอมครับพี่น้อง ฉีก โอเค ได้แล้วครับ เติมนี่เข้าไปนิดหน่อยครับพี่น้อง น้ำนิดนึง โอเคครับพี่น้อง เริ่มได้กลิ่นหอมเข้ามาหรือยังมานี่ครับ ได้ โอเค
เรียบร้อย
รอสักครู่ครับผม บัดนี้ เห็นหน้าตาแล้วเป็นยังไงครับพี่น้อง โอเคเนาะ หลังจากที่ทำการผัดเรียบร้อยแล้วครับพี่น้อง เฮาก็ได้เมนูผัดเผ็ดกบอันที่แสนน่าที่โอชะที่สุดในจักรวาลครับ ผมลองชิมเบิ่ง พี่น้องลองจินตนาการตามนะครับ เนื้อกบ อร่อยหอมๆ อบอวลด้วยเครื่องเทศสารพัดประโยชน์นะครับ กระดูกยังดังเปาะเปาะเลย คำที่สามครับ บักแข้งนะครับ ผู้ใดมักเผ็ดตักบักพริกใส่นะครับ ฟังเสียง อย่างที่บอกครับ มาครับพี่น้อง กินนำกันบัดนี้ ผมรู้ว่าท่านนี่ อยากจะชิมแล้วนะใช่ไหมตากล้อง